ครับ กราบสวัสดี ยามบ่ายครับ ลงมาเบิ่งนาครับผม ลงมาดูนาว่าจะใส่ปุ๋ย ใส่บ่ได้แล้วครับ น้ำเยอะครับ ได้เข้าก็ตั้งท้องแล้วครับผม นี่ครับ ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วใส่ไม่ได้ครับ นี่หญ้าลุกบ่ทันครับนี่ นี่ครับ ต้นข้าว เก็บหอยเหลืองนำครับนี่ครับ หอยเหลืองแล้วก็ผักกันจองเมือนำ ครับผม บรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยครับเด้อ ว่ามาดูน้ำนาว่าจะใส่ปุ๋ยได้ไหม ปุ๋ยหมากครับผม ปุ๋ยหมากใส่บ่ได้แล้วครับ น้ำหลายครับผม เพราะว่าฝนตกตลอด น้ำไม่เคยขาดครับปีนี้ ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ น้ำบ่เคยขาดครับ น้ำขังตลอด ยาวเลยครับ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ครับ นี่คันนาครับผม ไอ้ที่ผมย่างคันนานะครับ น้ำตลอดเลยครับ นี่ครับ ใส่ได้ก็ได้ทั้งปลายไปเด้อ นี่นาผายครับ คงจะใส่ปุ๋ยไม่ได้แล้ว น้ำเยอะ ครับ ครับ ผมย่างลุยน้ำนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามบ่ายๆครับ ฝนตกยาว มืดมาตก มืดมาตก นี่ก็มืดมาอีกแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ รอบๆ แต่ยังห่างๆในนิดหน่อยครับ เป็นปลายฝนต้นหนาว นี่ครับ มืดฝน ครับ อันนี้ต้นเกษตร เกษตรต้นครับ ที่สูงนี่ครับ เพิ่นบ่ตัดออก นี่ครับ น้ำเยอะครับ ใส่ปุ๋ยไม่ได้นะปีนี้ ผมยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนะครับนี่ แต่ข้าวมันงามตามธรรมชาติอยู่ครับ รู้สึกว่าสิท่วมหัวหมดแล้วครับ ถ้าลงไป ข้าวออกข้าวยังท่วมหัวเลยครับ นี่ครับ เป็นข้าวนาผายครับผม คือมันดำบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมาเร็ว ร่องระบายน้ำระบายไม่ทันครับ ปกติก็เฮ็ดนากะดำตลอดครับ ช่วงนี้ดำบ่ได้เลย น้ำหมดแล้วครับ ชมบรรยากาศไปนำกันครับผม ฟังเสียง นกเสียง เดินครับผม ย่างน้ำนะครับนี่ครับ เขาก็สูงพอสมควรครับ นี่ครับ พูดละสุดพูดละครับป่าไม้พูดละ ครับทางนี้ก็ ย่างทางผมมานะครับนี่ครับ เถียงนาพูดละครับ ว่าจะมาดูน้ำพอใส่ปุ๋ยไหม พอลงมาน้ำเยอะครับ เยอะจริงๆครับผม และข้าวก็ตั้งท้องแล้วครับผม ใส่ไม่ได้แล้วครับ เนี่ยต้นข้าว ตั้งท้องแล้วครับ โอ้ลงบอกหอยครับเห็นหอย หอยเหลืองครับผม หอยธรรมชาติ ปกตินานี่นาหอยนะครับ หอยเยอะเลยครับ แต่ก่อนทำนี่หอยต้องได้ฆ่าตลอด ผู้ขาก็ไม่กินข้าว เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่งครับ นี่ครับหอยเห็นไหมครับ เป็นคู่ๆครับตัวใหญ่ครับหอยเหลือง นี่ครับผม บรรยากาศบ้านๆนะครับทุ่งไร่ทุ่งนานี่ครับ นี่แหละครับตัวฉกาจที่กินข้าวครับผม กัดต้นข้าวครับถ้าผมเป็นหน้าผายนี่มืดได้ครับเนี่ย ครับ ครับแดดออกแล้วครับ สวับไปสวับมากาดก็ได้ ได้อีกหนึ่งคู่ครับ หอยเหลืองหอยเหลือง ครับ หอยธรรมชาติ ชาวบ้านก็เก็บขายอยู่ด้วยครับ เพื่อที่ได้กิโลหนึ่งก็พอแห้ง พอต้องไปต้ม ไปแกะอีกครับ เอาตาออกอีกครับ กินแล้วก็ยากเพื่อที่ได้เงินแต่ละบาท หอยก็ได้ครับ นี่ลงมานามาเบิ้งหน้าเข้าก็ได้ถือโอกาส กินก็เก็บออกไปน้ำครับ ไข่พุ่นครับนี่ครับเหม็นเมื่อไหร่ครับนี่ไข่ มันจะไข่ขึ้นสูงไปเรื่อยๆครับ หอยเหลือง ครับนาเพิ่นงามครับนี่ครับ งามคักครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมันตั้งท้องแล้วครับ เป็นข้าวกโคหกนะครับเด้อ นี่ครับไข่หอย อันนี้นาผมครับนี่ แซมลงเดือนก่อนครับลูกหญ้าไปน้ำแซมไปพร้อม ก็ว่าสิได้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่บ่ทัน เพราะน้ำแบบนี้แหละครับน้ำจะเยอะนี่ครับ ร่องรอยหญ้าครับที่ผมลกออก ที่ผมมาลก แล้วก็แซมครับนี่ครับ บ่ค่อยขึ้นเท่าที่ควร ครับนี่ครับผมสุดพุ่นแหละครับเขา นาก็ได้ ครับชมบรรยากาศไปนำกันครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศยามบ่ายๆครับ บึงไข่หอยครับ นี่ครับ ปกติมันสิไข่ อยู่เหนือน้ำนี่ครับ ทีนี้น้ำมาก็จะท่วมครับผม เพราะว่าฝนตกดี ครับ ทีนี้ได้หน่วยหนึ่งครับ เห็นต้องเก็บออกครับ หอยเหลือง นี่ครับ เห็นอีกสอง นี่ครับผม หอยเหลืองนะครับเด้อ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะไข่ฝากเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ หอยเหลือง ก้อนนี้เยอะครับ เยอะ เยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวนี้เบาบางครับ เพราะว่า โอ้ย ตั้งเลยนี่เนาะ โอ้ย ตั้งมาก็ลงขึ้นเมือ นี่ครับ วันนี้ผมแซม ช่วงเดือน ต้นเดือนกันยาครับผม ก็ว่าสิมาใส่ปุ๋ยใส่หยังมันใส่บ่ทัน เพราะว่าข้าว ตั้งท้องแล้วครับ ข้าวตั้งท้องนี่ใส่บ่ได้เลยครับ เห็นแล้วครับ หอยเหลืองครับ นี่ครับ ตัวใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับ หอยเหลือง ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ครับ อยู่นี่แหละ โอ้ หลายหลายครับ ปกติผมก็บ่ได้มาเก็บแบบนี้นะครับ ลงมานาถือโอกาสเก็บแบบนี้ครับ หอยเหลือง หอยเหลือง หลายพอสมควรเนี่ย ถ้าไม่เก็บ มันก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ แต่บ่ดับแล้วครับ ยิ่งเก็บยิ่งเยอะครับ หอยนี่ สิได้ลบไปแล้วครับ เอา ฝากไว้นี่ก่อน ตั้งเอาไปไว้ นี่ครับผม เข้าสุดพุ้นแล้วครับผม บางทีผมก็ลงปลายนาครับ แต่วันนี้ลง อยู่หัวนา ตรงหลุมนี่ครับ เพราะว่าลงมาเบิ่งน้ำนานี่แหละครับ มาดูว่าจะแซมได้ไหม ว่าจะหว่านปุ๋ยได้ไหมครับ หว่านปุ๋ยบ่ได้ครับ น้ำเยอะ ข้าวกำลังตั้งท้องครับ นี่ครับ โทษเด้อครับบ่มีตู กันสั่นครับผมใช้มือของผมแล้วจับครับ สั่นสักหน่อยครับ ว่าหน่อยก็สั่นหลายเลยเนาะ ครับขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณหลายๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมเห็นไหมครับห้วยเลียง นี่ครับ ตั้งนำ ลืมตั้งตอนถ่ายครับ มานั่งถอดเนี่ยครับ บางช่วงไอ้สูงท่วมหัวครับพวกหน้าเข้านะครับ เพราะว่า เป็นน้ำไหลมาจาก ทางต้นน้ำหมดแล้ว น้ำว่านปุ๋ยแน่น้ำ ในหมู่บ้านนะครับไหลลงมาครับบ่ถึงกับสกปรกหรอกครับ ครับ นะ ผายครับอันนี้ นาที่เราผายเอาฝากไว้นี่เด้อ ตั้งฝากไว้ก่อน คันนานี่มันสูง ครับ บอกว่าพูดพอได้ ครับกับบรรยากาศยามบ่ายครับ ชมบรรยากาศยามบ่ายทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้เพิ่นโบลกออกครับเป็นต้น เรียกว่าเกษตรต้นบ่ครับ นี่ครับปนกับเข่าอยู่ครับเห็นบ่ คนละเจ้าครับบ่เป็นของผมนี่ครับนี่ออกได้ครับเข่ากำลังออกครับนี่ รู้สิเข่ายังพระเจ้าพายแต่หัวปีนะ ของผมนี่ว่าพาย พฤษภาบ่หงพายอันนี้เมษานะครับเจ้าล้ำครับ ทีนี้เข่ามันได้กำหนดมันออกมันคือสิออกบนได้ นี่ครับเกษตรต้นนะครับ ครับ ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ ไข่หอยเยอะพอสมควรครับผม ทุกที่ พวกนี้ ยิ่งมีน้ำยิ่งไข่ครับพวกนี้ ถ้าน้ำขึ้นได้มันให้ไข่นะครับ ขยายพันธุ์ ผมเก็บได้ประมาณเกือบ10 ตัวนี้ครับพอก้อยแล้วครับ นี่ครับหอยไข่หอยเหลือง ครับนี่ครับปลาคันนานะครับนี่ เจ้าบ่ได้มาถางมันเลยหก ผมก็คือการผมก็ถางอยู่ครับทีเดียว สองเทื่อนี่แหละครับทีนี้น้ำมันมากเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติครับแบบนี้แหละ ครับ ปลาบ่ให้เว้านะครับปลา เยอะครับ ปลาธรรมชาติ ครับผมพูดแล้วครับไปนา อุดมสมบูรณ์ดีครับรู้สึกว่าข้าวจะ งามพอสมควรอยู่ครับปีนี้ ครับผม เป็นข้าวกข6ครับ ผมกับใบลูกอมมันนะครับมีอยู่ ต้น เกษตรต้นครับโมเมนต์เกษตร เพื่อ ต้นเกษตรต้น ทางอื่นจะสีห้องอย่างไรครับตรงนี้ห้องเกษตรต้นครับ บุคคลนิยมเอามากินมาเลยครับ ขม ครับผม คันนาได้ครับนี่นะครับขนาดคันนาเพียงหัวเข่าได้ครับ ธรรมดาได้ คันนาได้นี่ ปิดคันแดนครับ นี่คนละเจ้าครับผมเขากับเจ้างามขนาด อันนี้เขาของผมอยู่ครับ เก็บหอยเหลือง มาดูน้ำนา ปรากฏว่าน้ำเยอะจริงๆ เยอะมากครับ น้ำ เป็นนาพาย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักครั้งเลยครับผมเพราะว่าน้ำมันแซมตลอดครับ ก็เลยไม่ได้ใส่เลยปุ๋ยครับ เพียงหัวเข่ากูได้พูดละน้ำ เช่นนี้ผมยังไม่ได้ถอนครับหญ้านี่ครับ แก่แล้วครับ เพราะว่าถอนไม่ทันครับ ลุกบ่ทันเลยปล่อยแก่ปนเข้าไปน้ำ เป็นช่วงอยู่ครับ ผม พูดแล้วครับ ป่ายนาอันนี้หัวนาครับผมที่ นี่ครับไข่หอย มีทั่วไปแล้วครับ ไข่หอยเหลือง ครับเนี่ยผมไปถอนบ่ทันครับ มีประมาณหนึ่งครับจุกหนึ่งอะไร ก็ถือว่าบ่หน่อยบ่หลายครับ นี่แหละชาวนาครับ เพื่อที่ได้เข้าแต่ละเม็ด เอาหอยเหลืองก่อนครับ ตัวใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับผม เห็นปะ นี่ครับผม ใหญ่มากๆครับ หอยเหลืองธรรมชาติ ต้องเก็บออกไปนำครับ บ่เก็บบ่ได้ หอยเหลืองจากธรรมชาติครับ ครับ นี่ข้างนาครับเนาะ ไม่มีโอกาสตักเลย น้ำเยอะ นี่ครับ โซนนี้ก็ยังโซนนี้ครับ ที่ยังไม่ลุก ตั้งใจลุกแต่ลุกบ่ทัน ก็เลยปนกับข้าวไปเลยครับ ส่วนมากก็เป็นหญ้าไปเลยนะครับ โซนนี้ เพราะเขาลุกบ่ทันนะครับ น้ำแบบนี้เลยครับ พอตะผายปั๊บ น้ำก็ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ หอยเหลือง เดี๋ยวหอยเหลืองก็สองหน่วยได้บาน สองสามหน่วย โอ้ เยอะๆ สี่หน่วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ วางไว้ก่อน นี่ครับ ยังอยู่ นี่ครับผม นี่ ผมเกือบเพียงแอวผมบ่ได้น้ำก็ได้ นี่ครับผม หอยเหลือง เยอะพอสมควรครับ นี่ครับ มาคนเดียวยาก ครับผม หอยธรรมชาติ หอยเหลือง ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มีหญ้าครับผม เป็นหญ้าผือครับ ถ้าหญ้าผือขึ้นเข้าสิบ่ค่อยได้ครับผม เพราะหญ้ามันเยอะ เสียไปเบิดแล้วครับ นี่ครับ ผมได้ทันลกช่วงนี้แหละครับ ลกแซม ทันครับ เพราะว่าก่อนดำนา ที่นี่แหละครับ หอยเหลือง ประมาณสองหน่วยสามหน่วย นี่ครับผม นี่ครับ หอยเหลืองครับ นี่ครับผม สองหน่วย โอ้ ยากครับ ถ้าน้ำระบายบ่ทันก็แบบนี้แหละครับ บ่รู้ตอนเกี่ยวสิแห้งทันอยู่บ่ครับนี่ เพราะฝนตกยาวเลย น้ำขังตลอดเห็นไหมครับ โอ้เยอะพอสมควรครับหอยเหลือง ตัวใหญ่เอาการนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ ครับจึงได้ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมเห็นไหมครับหอยเหลือง ตัวใหญ่เลย ส่งกับสิขี้พอส่งนี่ ตอนใส่ก็ฟิตๆอยู่ ใส่ลงน้ำแบบยืดออกยืดออกเรื่อยๆครับ เพราะเป็นผ้ายืดนะครับ นี่ครับผมสองตัว สมควรครับครับ นี่ครับผม หอยเหลือง นี่แหละกินข้าวครับ ตัวฉกาจก็เลยครับผม ตัวฉกาจในทุ่งไร่ทุ่งนาครับ หอยเหลืองนี่แหละครับ โอ้ ครับ จึงใดก็ ขอบคุณท่านที่ เข้ามาชมนะครับเด้อ มาเลาะน้ำไห่น้ำนาก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ เก็บหอยเหลือง แล้วก็เก็บผักก้านจองครับผักพายใหญ่นะครับ มีก็บ่หลายครับอยู่ในนาแต่ผักพายน้อย น้ำขึ้นปานนี้คือสิโบครับ ครับผม ครับทีนี้แล้วครับหอยเหลือง พอสมควรอยู่ นี่ครับผม อ้วนๆทั้งนั้นนะครับ นี่ระดับน้ำครับเห็นบ่ ระดับน้ำที่ผมยืนครับ บ่ธรรมดาครับ เปียกหมดแล้วผมก็ได้ ตอนลงมาไม่อยากเปียก สุดท้ายก็ต้องเปียกเหมือนเดิมครับ เพราะน้ำมันเยอะ ครับผม ครับ บรรยากาศเห็นเลยครับ ตัวใหญ่เบิ่มเลยครับสองตัว ครับผม ถ้าเลาะเก็บเป็นกิ่งนี้ขนาดเลยครับหอยนี่ ผมเก็บตามแคมนาเลยครับ เก็บเท่าที่เห็นครับผม นี่ครับ ข้าวตั้งท้องแล้วครับ หอยเหลืองกับขนาด ถ้าอากาศร้อนๆจะไม่เห็นมันนะครับ อันนี้อากาศบ่ค่อยมีแดดปานใด มันเลยขึ้นตลอดครับ หอยก็ได้ ปกติมันสิลบนะครับ ช่วงนี้ แต่นี่มันอากาศมันเย็นครับ น้ำมันก็เยอะ เลยขึ้นตลอด นี่ครับ ผักกันจองครับ ผักพายใหญ่ครับ ผมมอง เก็บ ลวก กินกับข้าวปุ้นครับ แซ่บ ผักพายใหญ่ ครับ นี่ครับ หัวนาครับ ครับ เถียงนาผมครับ ปลูกถั่วปลูกหยังก็ตายหมดแล้วครับ บวบก็เสร็จ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ ครับ จั่งใดก็ขอบคุณท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เข้ามาชมด้วยครับเด้อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับ ผักพายผมนี่สิเอาอยู่ครับนี่ ผักพายครับ ครับ จั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ครับผม ผมเคยถางไว้ก็ฮกอยู่แล้วครับ นี่ครับ เถียงนาครับ แซบน้ำแปดๆเลยครับ อ่ะ อย่างนี้ซบขึ้นหน่อยครับ นี่ครับ นี่ตะไคร้ครับ ป่าตะไคร้ครับ ปลูกไว้นี้ ให้ตู้ครับ ตายหมดแล้วครับ นี่ครับ เถียงนา น้ำจะแซมนาปับๆครับ น้ำจะไหลลงนี่นะครับ นี่ครับ น้ำนาจะไหลลงนี่ครับ ปกติเถียงสูงกว่านี้ครับ แต่มันทรุดลงครับ นี่ครับ เถียงนา ครับผม ครับ สวัสดีครับผม